เมื่อเจอคนดูถูกเราจะทำยังไงดี ครูต้องบอกนะว่าคนประเภทนี้เราอย่าไปเถียงมัน ถ้าเถียงเนี่ยคือเข้าทางมาทันทีนะ เอาตัวเองออกมา และอย่าไปอธิบายเหตุผลใดๆทั้งสิ้นให้มันฟัง มันไม่สนใจอยู่แล้วว่าความจริงเป็นยังไง เพราะว่ามันต้องการเหนือคุณ มันต้องการเอาชนะคุณอยู่แล้ว และครูต้องบอกเลยว่าคนประเภทนี้เราภาวนาอวยพรให้เขาอายุยืนยืน ให้เขาดูความสำเร็จของเรา เวลาเขาดูถูกว่า เอ้ย มึงเนี่ย แต่ก่อนมึงนอนอยู่กับพื้น อืม ขอบคุณ แล้วมึงดูกู ไม่ต้องไปบอกว่าเดี๋ยวมึงดูกู เดี๋ยวมึงเจอกู ที่จริงไม่ค่อยอยากให้เอาแรงตรงเนี้ยไปขับเคลื่อนชีวิตนะ แต่ถือซะว่า อืม มันถึงเวลาละที่เราต้องปรับตัวเอง ขอบคุณนะ ขอบคุณมัน แล้วก็พัฒนาตัวเอง